วันที่2ของหน่อยค่ะ มื้อแรกของหน่อยหน่อยจะต้องทานโยเกิร์ตก่อนนะคะ เพื่อระบบลำไส้เราจะดีขึ้น เมื่อวานไปแล้วร้านเขาแบบว่าโยเกิร์ตหมด วันนี้มาสาขาแรกของเขาเลย ไปเร็ว หรอคะไอ้ที่มันเป็นกดๆอย่างเงี้ยมีไหม เย่พี่เอาเสาวรส พี่เอาสตรอเบอรี่อันนี้อะไรอ่ะ งั้นนั้นเอากินของเธอก่อนอันนึง ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะ จ้ะ ไม่อันนี้จ่ายแล้ว แต่คิดแค่129เอาแบงค์50จ่ายอีกแล้วค่ะไปค่ะ <laughs> รับไหมแบงค์50เก่ารับไหม ขอบคุณค่ะ กินทุกอย่าง ช่วยระบบขับถ่ายค่ะ เขาวันนี้มาอยากกินโยเกิร์ตไม่มีโยเกิร์ตเป็น ไอติมรสองุ่นแทนนะคะแต่ก็ใส่เสาวรสแล้วก็ยังมีโยเกิร์ตเขาบอกว่าขวดนี้นะเก็บได้14วัน แต่หน่อยจะไม่เก็บค่ะกินวันนี้ทั้ง2รายการนี้เลยไปค่ะอร่อยอยู่เนาะ อร่อยไม่ผิดหวัง ไม่เสาวรสด้วย อร่อย น้องเขาบอกว่าองุ่นคือองุ่นค่ะ อร่อยค่ะ ไปช้อปปิ้งกันค่ะ งาน นี่เหรอคะตรงอ่างศิลาไงคะลงซ้ายสาดโค้งมาชุ่งเจอตลาดอยู่ฝั่งตรงข้ามไปเร็วไปเร็วหนิงแล้วไปทางนู้นไปทางนู้นเรามีร้านประจำด้วยนะชื่อร้านตุ๊กตาไปค่ะ มาแล้วค่ะ
วันนี้มาเป็นกล้องตัวใหญ่เลย
กินอะไรดีจ๊ะร้านนี้อร่อยหน่อยแนะนำค่ะ แม่ค้าก็ใจดีเลิศ เอาปลาหมึก ไปเลยจ้าพี่น็อตไม่เร็ว นักชิม ชุงชุง อ๋อ แม่ค้าเขาบอกให้ชิมได้เลย เต่าทอง มันเยอะอะช่วยหน่อย เมื่อกี้เรากินอะไรวะอันนี้เต่าทองเห็ด ใช่ป่ะทุกคนเดี๋ยวก่อน
พี่พันก่อน
นี่ลดอะไร10 บาท
เดี๋ยวแถมของอีก
แถมอะไรไหนเล่ามา
เนี่ยอยากให้พี่สาวแถมให้
เนี่ยเรื่องเล่าถ้าเกิดมาร้านตุ๊กตาต้องอ้อนเขาแบบนี้จับมือแม่ค้าไว้ให้แน่นนะคะแล้วก็ต่อค่ะอย่างนี้นะคะแต่จริงๆเขาราคาถูกแล้วก่อนที่เขาคิดเงินน่ะเขาก็ถูกแล้วอย่าไปแกล้งเขาเลยเดี๋ยวหน่อยจะจ่าย 4,700 บาทค่ะเอาไป มาค่ะแล้วก็ไป1 2 3 4,700 ชุงนี่1 2 3นี่ตัวเองเห็นไหม แบงค์รัชกาลที่ไร
เก้าค่ะ
รับบ่อยปะ
รับบ่อยอยู่
รับบ่อยธนบัตรในรัชกาลที่9ไม่ได้แพงทุกใบนะคะเราสามารถใช้ซื้อกับข้าวกับปลาได้ตามอัธยาศัยมีแบบนี้ไม่ต้องนำไปขายที่ร้านแบงค์โบราณนะคะนำมาใช้ได้เลยคุณหน่อยยังไม่รับซื้อ
ได้ค่ะนี่บินค่ะ
<laughs> ค่ะ บินค่ะ 4,700 จ้า เบาๆร้านตุ๊กตาค่ะซื้อไม่ไหวแล้วค่ะไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อค่ะ มาอะไรนะมาร้านตุ๊กตาไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อค่ะแม่ค้าป้ายยาค่ะซื้อใหญ่เลยค่ะ คือของเขาดีของเขาอร่อยนี่เมนูนี้หน่อยแนะนำนี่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 แม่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  นี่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 ตัวเองนี่เรียกปลาอะไรอ่ะ
แก้วอ่ะ
ปลาแก้วนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ
ตอนแรกไม่รู้จักพอรู้จักแล้วกินอร่อยเลยเขาบอกว่าใส่หม้อลมร้อนก็ได้ค่ะทอดก็ได้ค่ะโดยรวมอร่อยค่ะ ร้านแบงค์โบราณค่ะ ใช่พิมพ์คำว่า ร้านแบงค์โบราณนะ ถ้าใน TikTok ต้องร้านแบงค์โบราณ289ผู้ติดตาม 790,000ถ้าน้อยกว่านั้นไม่ใช่พี่นะมีคนปลอมเป็นพี่600กว่าคนนะ วิเธอนี่ถูกเท่าไหร่คะ100เหรอ ช่วยเขาซื้อไปซื้ออีก2 อันซื้อไปก่อนเดี๋ยว เอาสีดำมาค่ะ
ตามมาได้
ค่ะขอบคุณค่ะ น้องเขาบอกว่าพี่ร้านอะไรนะ ตะกี้เธอ
แบงค์วัตถุโบราณ
แบงค์วัตถุโบราณ <laughs> อันนั้นเอาชื่อพี่ไปแอบอ้างแล้วชื่อร้านพี่จะชื่อร้านแบงค์โบราณ
อ๋อแบงค์โบราณ
ใช่ค่ะ
ไม่แบงค์วัตถุโบราณเขาก็มีไม่ใช่เหรอพี่
อันนั้นเขาจะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ
อ๋อแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบ่ราณ
ใช มาของพี่เอา200นี่ เห็นไหมถ้า ตัวเองบอกว่าถ้ามีแบงค์เขาบอกว่าถ้ามีแบงค์มีเหรียญจะส่งไปขายแต่วันนี้พี่หน่อยอะเอาแบงค์50 บาทในรัชกาลที่9 รุ่นนี้นะตั้งแต่ปี
ครับ
2540
มันต้องดูปีไหม
แต่พี่ยัง มันไม่ได้มันเป็นธนบัตรที่ออกมาใช้หมุนเวียน
ใช่แต่ก่อนอะเคยใช้อยู่ตอนผมประถมอะ
ใช่
รุ่นเนี้ย
และปัจจุบันน่ะก็ไม่ได้ราคาแพงไงเพราะผ่านการใช้งานเราก็มาใช้ซื้อกับข้าวกับปลาอย่างเช่นตัวเองบอกจะส่งเหรียญให้พี่ดูพี่รับซื้อจะเป็นเหรียญทองคำเครื่องเงินขันเงิน
ตอนยังเด็ก
แบบนี้มีขายได้แต่ไม่ใช่เหรียญ5
อ๋อ
บาท10 บาทนะ
ไม่ใช่เหรียญ5 บาท10 บาท
บีขายไม่ได้ เข้าใจมากขึ้นแล้วนะ
เข้าใจ
เอาตังไปเลยจ้ะ
เป็นเหรียญเป็นพวกเครื่องเงิน
ขันเงินขายได
ทองเหลือ้งเป็นแบบของสมัยก่อนใช่ไหมเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ๋อ
น้องเขาขายชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
จันทิพย์ครับพี่
ชื่อร้านจันทิพย์นี่เขาออกรายการด้วยจ้ะ เขาออกรายการด้วยนะผู้หญิงทำมาหากินเหรอ
ผู้หญิงครับ
เอาผู้หญิงทำกินทำมาหากินเติมชื่อ
อ๋อไอ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่
นี่ไงพี่เอามาใช้จ่ายได้ตามปกติ
ได้ราคาอ๋อ
ไม่ได้แพง เข้าใจมากขึ้นไหมคะ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามกัน
บางทีก็หา
เนี่ยเก็บเป็นคุณ
พอส่งไปก็
ไม่ได้ไงเพราะว่าพี่ยังเอามาใช้ซื้อกับข้าวได้เลย
ไม่ตอบ อ๋อ
ใครเขาบอกว่าแพงมันเป็นไปไม่ได้เพราะพี่มาทำคอนเทนต์อะไรเอาแบงค์พวกนี้มาใช้ให้เห็นว่าราคาไม่แพง
ครับ
จะได้แบบหลายๆคนจะได้เข้าใจตาสว่างมากขึ้น
ครับ
ขอบคุณนะค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับพี่สวัสดี
เธอพี่ไม่รู้จักร้านเธอหรอกนะแต่พี่เลี้ยวสาดโค้งมาแบบโอ้โหคนยืนรอเต็มเลยอะ
ตอนนี้จะเป็นกระท้อนครับหน้านี้จะเป็น
กระท้อนเหรออุ๊ยอันนี้ก็ใส่ได้ไหม
ได้หมดครับมีรวม150กับ
เธอ เอารวมเลย
200เอา200เต็มระบบ
เต็มระบบจัดเข้าไปอยากรู้เหมือนกันว่าอะไรอร่อยอันนี้บอกก่อนไม่รู้นะคะแต่แบบพอเลี้ยวมาอุ้ยทำไมคนมาร้านเขาเยอะจังเลยอะ น้ำลายไหลเฉยเลย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรนะตัวเอง
อันนั้นจะเป็นรวมทรงเครื่องครับพี่
อันนี้เขาเรียกว่าชุดรวมทรงเครื่องค่ะ200 บาทใส่ทุกอย่างเลยชิมก่อน อร่อยอ่ะ
สูงให้กล้องอีกทีเนี่ย
อร่อยไหม
กินให้กล้องดูอีกที
ฮะ
กินให้กล้องดู
ชิมก่อนไม่ได้เหรอ โอ้ยมันนัวมัน เอานี้ไปก่อนเลย ทำไงได้กลับบ้านมันอร่อยมากเลยนะทุกคน อยากซื้อไปฝากคนข้างบ้านเลยอ่ะ มันเป็นวันหยุดเนาะ ใช่ แต่เขาคงมีร้านอาหาร ไงเขามีขายของ โอ้โห คนเขาแห่มาอยู่ตรงนี้ทุกที่ ถ้าเกิดเรามาวันธรรมดาที่บางแสนเอ้ยวันเสาร์อาทิตย์ที่บางแสนคนเยอะ ฮะ
แกงหน่อไม้ปูแกงเนื้อแล้วก็ปลากุเลาแดดเดียวทอด เนื่องจากเรากินไม่ไหวนั่นเองค่ะกินไม่ไหวแต่เรายังคงต้องกินซื้อกลับบ้านค่ะอันนี้นะคะเป็นร้านอาหารป้านะคะอยู่ตรงริมอ่างเก็บน้ำบางพระค่ะร้านโปรดร้านประจำถ้ามาชลบุรีนะคะหน่อยต้องแวะเป็นอีกร้านหนึ่งนี่ กินไม่ไหวก็ซื้อกลับบ้านไม่ต้องกลัว เริ่มค่ะเริ่มค่ะเริ่มมื้อถัดมาอีกแล้วค่ะตอนนี้นะคะนายอยู่ร้านติดดินจี ร้านติดดินซีฟู้ดค่ะอยู่ เลยบางแสนมาเลยตอนนี้อยู่บางพระเข้าซอกจะบอกใคร search มาแล้วกันติดดินซีฟู้ดหน่อยมีหมุดไว้ให้ร้านนี้นะเขาบอกว่าปลาเก๋า ซาซิมิอร่อย เราก็เลยต้องสั่งค่ะกินตั้งแต่ร้านเขาเป็นเพิงๆเลยเนอะแต่ตอนนี้เขาตกแต่งใหม่สวยงามมากเลย ขออนุญาตชิมเลยนะ ตอนนี้เราเป็นเซียนปลาดิบแล้วเราต้องหยิบอันล่างสุดไม่หยิบอันบนมันเล็กสุด ชิมแล้วนะ น้ำลายไหลอ่ะ ชิมแล้วนะ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวชิมอันนึงก่อน แกล้งคนที่มาด้วยอ่ะ ไม่ไหวจัง ทนไม่ไหวแล้วถือมือยาวๆมาแล้ว แกล้งคนที่มาด้วยอ่ะ อร่อยค่ะ
มาอีกแล้ว มื้อเล็กๆของคุณหน่อย ขอบคุณครับ มาแล้วครับส้มตำปูม้าก็มาครับยังไม่หมดนะครับ อร่อยเปรี้ยว รสชาติมันเปรี้ยวไง โอ้ยแม่อร่อยจัดจ้านเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนก่อนนะอยากชิมส้มตำ ส้มตำปูม้า เป็นโรคแพ้ส้มตำมากเลยค่ะอุ้ยลืมถ่ายรูปอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ตับเลย
ตับเลยนะ อุ้ยอุ้ย อร่อยค่ะ ส้มตำปูม้าอร่อยมาก อ๋อ
เขาไม่มีวาซาบิ
อร่อย นี่ปลาอะไรนะปลาทรายทอดปะ ปลาเห็ดโคนอร่อยมากเลย เขาทอดนะเนื้อกรอบๆกรุบๆอร่อยมากเลย อร่อย ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งค่ะข้าวผัดโฮะ ด้านนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ด2ถ้วยนะคะ
หลบก่อนอีกแล้วจ้าอาหารไม่พอนะคะ มานี่ค่ะ ชุ้ง ใหญ่สะใจเลยอะ ที่นี่เขาเรียกว่าข้าวผัดโฮะก็รวมทุกอย่างเลยมีทั้งปลาเค็มมีกุ้ง มีปูค่ะนี่มีกุ้งมีปูเขาถึงเรียกว่าข้าวผัดโฮะ ที่เราอยากสั่งเพราะมีปลาเค็มอยู่ในนี้ด้วยต้องชิมเบิก จานเล็กๆ ชุ่ม ข้าวผัดอร่อย เขาให้เครื่องเคียงมาด้วย แต่สิ่งที่หน่อยชอบที่สุดมะนาวค่ะ บีบลงไป พี่น็อตไปหน่อย ขอบคุณครับ เรากินกันไป6อย่างค่ะคุณน็อตคะ ยอดสิริรวมแล้วนะคะ 2,175 บาท ชุ้งนี่เห็นนะ ร้านเนี้ยร้านดั้งเดิมกินมาตั้งนานแล้วก็ยังอร่อยคงเส้นคงวางอยู่เลยนี่ 2,175 บาท แต่แบงค์ที่หน่อยจ่ายนะคะ แล้วก็จ่ายแบงค์50เหมือนเดิมเห็นไหมล่ะไปร้านไหนหน่อยก็จ่ายแบงค์รุ่นเก่าเพราะผ่านการใช้งาน ใช้จ่ายที่ไหนก็ได้ถ้าพับหักงอแล้วไม่ต้องนำมาขายหน่อยนะเพราะหน่อยก็นำมาใช้เป็นปกติ อ่ะจ่ายตังค์ที่ร้านติดดิน 2,200 บาททวนไปค่ะเสร็จแล้วจ้าขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะตะกี้นี่เอาไปแลกเก็บไว้เองใช่ไหม <laughs> เราเห็นว่าไปแลกเก็บ <laughs> ตะกี้เป็นแบงค์ หมุนเวียน ในปี 2540 แต่ว่าผ่านการใช้งานแล้วก็เก็บเป็นคุณค่าทางใจได้นะคะแต่แบบเอาไปขายต่อไม่ได้เพราะว่าแบงค์มันพับหักงอไปแล้วตังทอนเท่าไหร่คะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นมันแปลกใช่ไหมคะ สรุปทริปหน่อยค่ะ1วันนะคะมากับหน่อยนะเที่ยวใกล้มากๆเลยบางแสนก็แค่ปากซอยนะคะหน่อยก็จะพาทุกท่านที่ตามที่เห็นเลยเนาะว่าหน่อยพานั่งรถเล่นแล้วกันเนาะแล้วก็ร้านไหนอร่อยหน่อยก็กระโดดลงไปและร้านไหนของฝากดีหน่อยก็กระโดดลงไปซื้อนะคะก็เป็นร้านอร่อยหน่อยแนะนำหน่อยบอกก่อนเลยเนาะหน่อยไปหลายร้านมากเลยค่ะแต่ว่ารีวิวไม่ได้หน่อยก็ไม่ได้แนะนำนะร้านไหนที่หน่อยลงไปเนี่ยแสดงว่าโอ้ผ่านคุณหน่อยแล้วอร่อยลองตามหน่อยไปดูนะคะก็ ชั่วโมงเดียวเองอะชั่วโมงกันนิดๆนะชั่วโมงนิดเดียวเองวันไหนที่แบบว่าคิดอะไรไม่ออกต้องการชาร์จแบตชาร์จพลังในวันหยุดนะคะก็มาได้เลยชลบุรีบางแสนแค่ปากซอยก็ไปกับหน่อยฝากติดตามหน่อยด้วยนะ เดือนหน้านะคะไม่ใช่เดือนหน้าอีก2อาทิตย์ค่ะหน่อยจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวปัตตานีไปปัตตานีกับหน่อยนะคะแล้วก็ไปหาดใหญ่กับหน่อยด้วยนะคะฝากติดตามคอยติดตามหน่อยใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้หน่อยต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน ชมวิวบางแสนกันชุ่ม